สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงแล้วนะคะ ศรีสะเกษ กันเอง <coughs> ลิขสิทธิ์ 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 <laughs> ถึงแล้ว ว้าย งามแฮง สวัสดีค่ะ โอ้โห
แม่สวัสดี
แม่สวัสดี
เต้าเคน
สวยมาก แม่คือเจ้าคือบ่ตำแล้ว ข้อยสิใส่ไปวัดแล้ว อ้าย
มาพี้ลูก มาพี้ลูก
อุ๊ย แม่ เจ้าบ่ เพลง เอามันคือขาว ป๊าด มันคืออ้วนแท้
มันก็ว่าสีกัน สีแดงก็บอกม่อนแคน
แม่มันคืออ้วนแท้ มันคือเป็นตาตีแท้
ลาคือบ่สีแดงล่ะลูก
พ่อสวัสดี
ว่าพาตกสางพอ
ทอมีอยู่บ่สอนบ่
เอาแมคโครมาแจออก
ทอมีอยู่บ่สอนติ
เรียบสวย
แม่มันคือเป็นหัวขาสั่นๆ จังซี่
แม่มันคืออันตันดีแท้
เขาก็จ้างแมคโครมา
มันคือตัวในรูปนี่ล่ะ มันหังขาว โอ้ย
บ่แค่น้อย
มันคือสั่นแท้
เอาไปเอามาแล้วคือของมนต์แคน ที่แล้วก็คือจังอาลาดคือสิน้อยแม่
บ่ มันบ่ยาวคือบักมนต์แคนเด้
ใกล้ๆ ที่ราคามัน
แม่น หน้าบักมนต์แคนมันหน้ามึน
นี่ก็แต่บ่มึนหลาย
บ่แม่นหน้าตามันน่ะแม่
แม่อีหยังกล้องอยู่ในเตียงกล้องค่ะ
อันนี้ผ้าไหมนะคะ จ้าเอ เนี่ย อยู่กับน้องเจ้าเฮ็ดตาม บักมนต์แคนมันหน้ามึน อันนี้มันหน้าคืองัวซื่อบื้อนี่ล่ะ บ่ หน้าตามันน่ะแหม
หน้าจืดๆ คือคนเอ๋อเลย
บอมไปขนของลงรถนำน้าเหมานั่น
เดี๋ยว
แม่หวือฝากของมาให้เจ้าเบิ่งต่างหน้า เขาเห็นว่าฝาก
แม่เขาสิเฮ็ดหนทางบ่
เราไปขนของก่อนนะคะ
แม่ใจ
แบมเดี๋ยวปากสามตามาจากกันบ่นี่
นั่นกูลืมเอาปากมาบ่รู้
บ่แล้ว
ข่อยก็ลืมนะกุ้ง
เฮาก็ลืมเอาปากมาใส่ บ่มีปากใส่เด้อ
ข่อยสิไปซื้ออยู่อันแมคโครเลย เฮาจัง เพราะว่าเฮาก็สิได้ใช้ เพื่อข่อยมาบ้านก็สิได้ใช้ สิซื้อมาไว้นี่ แม่ งัวมันหุ่นดีกว่าบักมนต์แคนเด้ แต่หน้ามันบ่หล่อคือบักมนต์แคน บักมนต์แคนมันหน้ามึน อันนี้มันหน้าลาว มันก็หล่อคนละแบบนั่นแหละ พ่ออยู่สวน อยู่ท่งอยู่นาเป็นจั่งใด
แม่ก็คือเลิศแท้แม่
ข่อยสิไปเบิ่งอยู่
ผู้สาดมันมีขี้ดินก็เอาผืนไว้
ปานกบบักละมุดข่อยตายนะ <laughs> ทอง
คือแห้งคือแล้ง
ทอง
คือน้ำหลายแท้
สารคามก็แล้ง สารคามก็มีแต่หญ้า ร้อยเอ็ดจั่งสมบูรณ์ อีหลี
ฮัลโหล
บ่ ฮากมันอยู่ใต้ขี้ดินแม่น่ะเหมา
เอา
ได้เรียนรู้ยังนี่
ฮากมันปลูกตั้งแต่บ่ทันได้ถมดิน
ต้นใหญ่เหรอ จักว่าแล้ว
ดก
มันค่อยเกิดซ้ำนี่พุ่นนี่ อยู่บ้านคือกัน อยู่บ้านซ้ำนี่
เขามักตอนกิ่งมา เขาตอนกิ่งมันก็บ่แข็งแรง มันบ่มั่น มันบ่ยืน
อยู่บ้านได้กินไว้
มันบ่หลาย
อยู่กับโอ ให้เฮ็ดตามหน้าที่ แม่ แม่ เอาไปใส่บัดนี้ ร้านมีหอนหอมแดง เนี่ย เศรษฐกิจเกินเพียง <laughs> ปลอดสาร หอมปลอดสาร อันนี้ก็สิแม่นฮอยไก่เขี่ยเนาะค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ มันก็จะรกจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้อยู่ ภูคือบ่สวยเลยอะ อันนี้เป็นเหล้ายุ้งฉาง พ่อจะได้ฉีดยาบำรุงใส่ปุ๋ยให้ภูจักเทื่อบ่ มันคือบ่งาม
โอ้ย เก็บมันกี่คนมัน พอว่าคนดินมันเต็ม
อ้ายเคน อยู่กับแม่ ภูคือบ่งามเลย มันคือบ่คือตอนข่อยอยู่
ใช่ตัวหลานมันบ่กลับ ไปเขากล้าก็แล้วไปคุมมาคุมหัวใส่คุมมาถึง มาถึงโคกวิ่งไม่รู้ก็บ่ถึงมือ
แม่ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งหยัง
อีหยังอะ เออ
ลาวว่าเอาให้เจ้าเบิ่งต่างหน้าลาวว่า
มันก็เงินมันก็มา ของคุณเอ้ย
พี่เบิร์ดเฮ็ดมาฝาก ลาวว่าเอาไปไว้ให้เอื้อยดูนะ สวยไหมลาวว่า
ของฝากแบบนี้
<laughs> น้ากุ้งสิไปยามใด น้ากุ้งสิไปยามใด
ไปหยัง ไปอุดร ไปศรีสะเกษ
ไปในเมือง
ไปในเมือง บ่ายวันนี้มาที่ปุ่นเว้ย
เจ้ามีเงินก็ได้อยู่
น้องเอ้ย ตื่นแต่ตี 4 ครึ่งมื้อนี้นี่ อยู่ดีมีแฮงบ่นอนนี่เนาะ คือจะฝากแต่ลูกไม้เพิ่นแค่สิฝากของตัวมา
ได้ยินไหมแม่
ฝากเงินฝากของเลยตัวมา
เล่าจักเราไปหาลูกมาแต่ไสเด้อ
เอาก็ได้เราในคลิป ในคลิปเคยเห็นหน้าก็คือหน้า
โอ้ย
เพิ่นก็งามดี
ใหญ่ทอข่วยนี่ไปกินนมแม่ งัวก็ได้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เพราะทางหลังงามกว่า
งามแล้วว่าจะคิดฮอดเด้อ คิดฮอดก็ส่งรูปมาให้เบิ่งเอาโลด
นี่ นี่ นี่
ว่า
ยืนบอกกับลูก แม่แล้วหน้าตาดีเด้
ว่าจะขี้ขาวหรอบ่
บ่
เอานี่ เอา เอา
ก็ไปพู้นละ
กินว่าหันนี่ 100 กว่าโลนี่ บ่ ปลาเผา
ว่าจะสมหงซื้อมา
งามบ่พ่อ
งามอยู่
งาม ไผงามกว่ากันสามคนน่ะ
งามคนละอย่าง
จบนะ
งามแล้ว
มันคนละอย่างกันเว้ย
หน้าไปจำบ่มเนาะ
ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ตอนนี้หนูมาถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ สิ
หน้าเพิ่นก็เจ้าบ่คือจะ
ถ่ายคลิปก็มาเบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาถึงเอื้อยใหญ่กับอ้ายแล้วนะคะ นี่
นี่บ่มื้อคืน
แม่น
เอาชุดมาได้บ่ได้
พี่อ้ายตัด เอามาแต่ไสก็บ่รู้ ตัดให้ซื่อๆ
หน้าเพิ่นจำบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ
ใช่
แง่แง่แง่
น้องชายใหญ่
น้องสาว
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ